ที่นี่คือทิเบต ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในโลก ทิเบตเป็นประเทศที่มีความเชื่อในพุทธศาสนา ในปีคริสตศักราช 1950 รัฐบาลจีนได้เข้ามาปกครองประเทศนี้ ต่อมาได้ตั้งให้เป็นเขตปกครองตนเอง ผู้นำของทิเบตคือดาไลลามะ ได้อพยพออกจากแผ่นดินนี้ และได้มีการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นขึ้นที่ประเทศอินเดีย ทิเบตเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางการทหาร รัฐบาลจีนได้มีการนำชนชาติฮั่นอพยพเข้ามาในทิเบต เพื่อเป็นกันชนกับชนชาติทิเบต บรรดาพระของทิเบตได้ให้ข้อมูลว่า การเข้ารุกรานและปกครองทิเบตของรัฐบาลจีนนั้น ไม่มีความยุติธรรมอย่างยิ่ง เป็นเหตุให้มีการลุกฮือประท้วงต่อต้าน เพื่อเรียกร้องเอกราชของพวกเขา ชนชาติทิเบตมีความเชื่อในศาสนาพุทธนิกายลามะ พวกเขาสวดมนต์อย่างเคร่งครัดเพื่อเอกราชของชนชาติ วิธีการแสวงบุญของชาวทิเบตคือการไหว้โดยการหมอบตัวลงบนพื้นดิน พร้อมการขยับตัวไปข้างหน้า วิธีการเหล่านี้เป็นเหตุให้ชาวทิเบตเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เนื่องจากไม่คุ้นเคยกับสภาพอากาศ หลายปีก่อน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ร้านกาแฟแห่งวัฒนธรรมได้ถูกสร้างขึ้นโดยมิชชันนารี ภายในร้านประกอบไปด้วยหนังสือ เสียงเพลง และรูปภาพต่างๆ ในร้านแห่งนี้เป็นช่องทางให้ชาวทิเบตที่ไม่เคร่งครัดในศาสนานั้นได้เปิดใจ ทำให้มีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องข่าวประเสริฐ คอนเสิร์ต ดนตรี ได้ถูกจัดขึ้นเพื่อประชาชนที่นี่ และข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ก็ได้ถูกประกาศขึ้น เมื่อดูภายนอก พวกเขาอาจมีท่าทีเหมือนแข็งกร้าว แต่เมื่อมองในแววตา ก็จะเห็นถึงความบริสุทธิ์ไร้เดียงสา อยากให้เรามีความมั่นใจว่า พระเจ้าทรงรักพวกเขาอย่างมาก ขอพระองค์ทรงเปิดตาใจและเช็ดน้ำตาให้พวกเขา ขอพระองค์ทรงช่วยให้พวกเขาได้สวมใส่เสื้อผ้าแห่งความชื่นชมยินดี และการสรรเสริญ เพื่อพวกเขาจะได้ร้องเพลงสดุดีแด่พระยาเวห์ในแผ่นดินแห่งนี้ ขอพระองค์ ทรงใช้หลังคาโลกแห่งนี้ เพื่อที่จะเป็นสถานที่สำหรับการอธิษฐานเพื่อประชาชาติในโลกนี้